ท่านผู้ชมมื้อนี้พามากินข้าวบ้านยายตุ้มยายตุ้ม เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง อีกแล้วนะจ้า
อืมยายตุ่มอ้วน
มื้อนี้ได้หยังกิน ไปเบิ่งกันเลย
จ้า ยายตุ่มอ้วน
อันนี้บ้านได้ถาดดิ
อ้วนของแท้
เอากับของปลอม เรื่องกลุ่มๆเลยก็เป็นไง
นี่นะครับกับข้าวเช้า วันอาทิตย์
ห่อหมกหยัง
ไหนห่อหมก นี่บ่ห่อหมกว่ะ
ห่อหมกแกเหรอวะห่อหมกอ่ะ
ห่อหมกยายตุ่มอ้วนจ้ะ อันนี้เขาเรียกหยังพี่อ้าย
ก้อยน้ำตก
บ่
กินเนื้อแห้ง
เรื่องวันนี้เราหิวข้าว
จ้ะเห็นแต่กินแต่ไม่เศร้านี่
คิดอยากเหรอตอนนั้น
กินมันหิวบ่
เป็นหิวๆบ่
มื้อนี้ เป็นร่างกายมันต้องการเนาะต้องกายต้องการมันกิน
บ่ บ่
ข้าวกิน
เที่ยวกับบ่อยากมาห้อง
ร่างกายบ่ต้องการมันเฮ้ย บ่คืออยาก
มันจะไม่หิวเป็นพิเศษบ่
อืม
ยังแล้วบ่ได้บอกก็บอกเลยว่าเป็นซื้อลาบมาก เรียกว่าจะพากินห่อหมกนะ
เออ มีมีหอยพร้อมเด้อ กินบ่นี่
ยายตำยังยาย
บ่าวทูนไปเปิดไฟดิลูก
เออตำยังนี่
ตำน้ำจิ้มใส่หอยหุ่นหอยหอยนู่นนู่นนู่นไปดู
อืม
นี่มีหอย
หมักหอยมาจ้ะ
หอยนาค่ะเดี๋ยวทำน้ำจิ้มราด
อืม นี่หยังเลยฮะ
โอ้สมพักมันลืมสมพักมันกินวะ
หอยนาตัวใหญ่ๆ แน่นๆเลย
น้ำจิ้มปลาแดกได้มั้ย
ยาย อืมยายกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มพุ่นน่ากินบ่ไปเบิ่งน้ำจิ้มยาย
จิ้มน้ำปลาร้านะจ๊ะ
ยังได้แปดนาทีแล้ว หั่นผักกรอบๆผักกรอบๆ น่ากิน
เดี๋ยวมัวแต่ทำคลิปนะแต่ลืมปอกผักฉันอีก อยากน่ากิน ลืมหอดเห็ดผัก ห่อหมกอร่อยไหม
ห่อหมกอร่อยค่ะ อร่อยจ้า
ทำไงดีวะ
ขาดเทียละเครื่องเอาเพราะมันยังเหลือแน่นอน
เดี๋ยว
บอกสูตรเขาหน่อยไหมล่ะ
หืม พริกกระเทียม น้ำตาลตำใส่กัน สูตรน้ำปลาร้านะ ซีฟู้ดน้ำปลาร้า
วันหยุดวันอาทิตย์ วันครอบครัว
แมน
มาหากินตำบักหอย
ตำหอยทะเล โอ้ยไม่ใช่
หอยนาง
หอยหอยนาง โอ้
หอยนายั่วๆจ้า
ยังเอาน้ำจิ้มราดก็ได้นี่เอามาเฮ็ด
อืม
นี่จ้ะกระเทียมใส่นะจ๊ะ
ฟังเสียงโคกยายอ้วนเลยจ้า
อืม สองพี่น้องนี่ทำหยังให้กินนี่
อืม
เสียงโคกยั่วๆจ้า
อืมป่วนอืม
เผ็ดแสบถึงซ่วง อืม เดี๋ยวค่อยทายให้ยายเอาเอาออกจากก่อน
มะนาวออกก่อน
เอาเอากดทายแล้วบัดนี้
เอา นำเข้าไป
ทำไมไม่ยกขึ้นอย่างนี้
เอาไม่อ่ะ
เออ นั่นแหละ
มันมีแมงวันพร้อม
อืมยั่วจ้า
อ้าวสาวจอยทำหยังที่นี่
มา
เบิ่งสิสิซิมให้
โอ้ไม่กิมบ่มาลูก
นะ
ไม่กิมอยู่ไสเตอร์โอ้ยเอาไม่กิมมาเตรียมเขาเออ
อืม
เจ้าบ่มัก
เอาอย่างเลย
มักห้องบ่วันนี้
แซ่บค่ะ
ถูกใจอยู่
แซ่บยั่วๆ
โอ้
มาค่ะยายก็มาตั้งกล้องไว้จุดนู่น
อืม
เดี๋ยวใจไว้นะครับ
เออ
อืม
เอาตังค์เด้อกินหมดก่อนเด้
ยังยัง
เฮ้ยบ่ยากหรอก
ขี่หมอยย่างๆอยู่แล้วก็จะไปอีก
บ่ยาก
โอ้คุยนำแม่เรายาย
กินอย่างเดียว
โอ้ น้ำบ่น้ำบ่
อืม
น้ำบ่
อืม
เออมันมีน้ำได้มันขาดน้ำนะก็เอาทุนไปเอาน้ำ
อืม อืม
อืมเอา
เอาน้ำบ่เท่า
กินเอาเอาเนาะ
อืม
พ่อน้องไปเอาน้ำร้อยเก้าจะไหลมาจะไหลเงินมา
ให้น้าจ้อยลอยเท่าไหร่มาข้าวบ่น้าจ้อยเอาเอาละทุนค่าอันนี้ได้นี่ค่าอันนี้กินนี่
เอาเอา
บ่เอาไว้เป็นโทรมาอ่า
เอาเป็น
ตัวแต่เขาเขามาหากับสองเทียแล้วเพิ่นบ่ไปมันตัวเขาไม่เฮาก็ได้กินได้กินหลายตัวไปกินนำเขาอยู่
อืมอิ่มพุ่นแล้ว
อ่ะกินข้าวอีกละเอิ้น เอฟ ซี มากินข้าวนำนะ
ยายไปไหนแล้ว
แม่น
โอ้ยจะมันพากันเฮ็ดไปทั่วทีทั่วแดนเลย
มาเด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซีทุกคน
ยกขึ้นก็ก็ซ้ำเถอะ
มากินข้าวนำกัน
ถึงจะบอก
หอยแซ่บแซ่บจ้าหอยหน้า
สมภาพแซ่บแล้วนะจ๊ะ
เป็นผักก็เป็นบ่บ่
ก็อยู่เลย
อืม แซ่บ
อ้าวทำ ยูทูบ หาตังค่ะ โทษ พูดแหละขากินกัน ทุกคน คุยมันหมดเด้
อืม กินบ่เป็น
ไม่กินบอกหอยยั่วไม่
ไม่
เอา กินไหมยัง
แซ่บเลย
พิมพ์บอกเด้อ
ห่อหมกยั่วๆ
อืม
แซ่บบ่อีหล่า
อืมกินให้เบิ่ง
ใส่มันด้วยอ่ะ
แซ่บ
ไม่ได้
อ้าว
จ้าห่อหมกทะเลกุ้ง
วันหยุดของคนโรงงาน
ขึ้นมาเลยเฮ็ดบ่
บอก
เป็นหยังถ้ามันไปไปไทยกินบ่
เขาเลยทาย
กินอย่างเดียวบ่
อืม
หอยนา
ได้กินโชว์ด้วย สดดังๆได้เป็นล่ะ
แต่พี่น้องโอ้ย
มีสมภารเห็นเมื่อวานจะเบิ่ง
เออ
นี่เบิ่งสมภารเห็นเมื่อวาน
พักเทศว่านจะแซ่บ
อ่า
อืม แซ่บจ้ะ
หอยหอยหอยจ้ะหอย หอยนาจ้ะหอยนาจ้ะพี่น้อง โอ้ยคนบ่ออก
เป็นไหมเถอะนะ
ได้เนี่ยอากาศมันแห้ง
อืม ถูกแม่อะไร
สด สดเรียงร้ายกันเนี่ย
ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้า มากินข้าวน้ำ บ่าวทูลกับสาวจอยนะจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะจ้า
เข้ามาคนบ่ได้จ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ